มาคำนวณ specific emission ซึ่งเป็นตัวแปรที่ ใน paper เนี่ยเขามักจะใช้กันเพื่อใช้กำจัดเรื่องของ ความเบี่ยงเบนของข้อมูลก็คือ ถ้าเรามีข้อมูลเช่นเรามี emission ของมอเตอร์ไซค์สูบเดียวนะครับ นะอย่างเช่นไฮโดรคาร์บอน 10,000 ppm นะ ถ้ามาเทียบกับรถ 10 ล้อที่มีเครื่องยนต์ใหญ่กว่า สมมุติว่าเครื่องยนต์ สัก 5,000 ซีซีไปเลยแล้วกัน แล้วเครื่องยนต์10 ล้อเนี่ย ปล่อยไฮโดรคาร์บอนอยู่ 100 ppm นะ ถ้าเราเอา ppm มาเทียบนะครับ มันก็จะกลายเป็นว่า รถ 10 ล้อเนี่ย ปล่อย emission เนี่ยน้อยกว่า มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ย มันเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่สมเหตุสมผลไม่ยุติธรรมนะ เพราะว่ารถ 10 ล้อเนี่ยอาจจะผลิตพลังกำลังงานเนี่ย ได้มาก มากมากกว่ามอเตอร์ไซค์นะเขาก็เลยใช้ ในส่วนของตัวเลข จำเพาะนะ มาใช้เพื่อให้การเปรียบเทียบเนี่ย มันเสมอภาคนะครับ ว่าแล้วก็มาดูตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างหน้าที่ 101 ของ Richard Stone นะครับ Edition ที่ 2 นะเป็น Fundamental of Internal Combustion Engine example ที่ 3.7 นะ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่ามีเครื่องยนต์เนี่ย ที่ใช้มีเทนเป็น เชื้อเพลิงทำงานที่ 1,500 รอบ Full throttle ก็คือในที่นี้ Full throttle ก็คือ wide open throttle operation นะครับ ซึ่งไอ้เครื่องเนี่ยมันก็จะเกิดการปลดปล่อยพลังงาน นะและปล่อยไอเสียพร้อมๆกัน นะครับ เขาบอกว่าที่ dry volumetric basis นะ dry ก็แปลว่าไม่มีน้ำนะครับ ก็จะได้ค่ามาดังนี้นะ ก็จะเป็น volume นะครับ by volume ก็จะมี CO2 อยู่ 10% CO 1.1% ไฮโดรเจน 0.6 ออกซิเจน 0.9 ไนตริกออกไซด์ 600 ppm 600 ppm ก็คือหาร 10,000 นะครับ ก็จะได้ 0.06% ไฮโดรคาร์บอนซึ่งเขา assume ให้เป็นมีเทนก็คือชนิดเดียวกับเชื้อเพลิงนะ 0.11%นะครับ เขาบอกว่าถ้ามันมี fuel consumption เนี่ย ค่า specific fuel consumption ก็คือค่า sfc นะ แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ที่อยู่บน dyno แล้ว brake เนี่ย เราจะเรียกค่านี้ว่า brake specific fuel consumption เป็น BSFC แต่ยังเป็นคอนเซปต์เดียวกันนะ ก็คือ ตัวค่า sfc เนี่ย หลักๆก็คืออัตราการไหลของเชื้อเพลิงหารด้วย กำลังงานขาออกของเครื่องยนต์ ซึ่งตัวนี้ก็จะต้องมีหน่วยเป็นกรัมต่อชั่วโมง ส่วนแรงก็ต้องมีหน่วยเป็นกิโลวัตต์ นะครับ ก็เขาให้คำนวณว่าตัว คาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ย นะก็จะมี CO NO แล้วก็ HC เนี่ย มีเท่าค่าเท่าไหร่ในหน่วยของกรัมต่อกิโลวัตต์อาวนะครับ ว่าแล้วก็มาดูสิ่งที่เขาทำก็คือ เขาก็ ให้เรา assume นะว่าการเผาไหม้เนี่ย สมมุติว่ามันเผาไหม้ แล้วได้ product ที่เป็น dry product เนี่ย ได้ 100 กิโลโมลนะ ถ้าเราเขียนสมการ CHONS เนี่ยก็จะพบว่า จะได้สมการแบบนี้ออกมานะฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็น reactant นะครับ ส่วนฝั่งขวามือของสมการก็จะเป็น product เป็นผลิตภัณฑ์นะมี S ด้วยเพราะมีหลายอันนะ เนื่องจากว่า จากโจทย์ที่ให้มาเนี่ย composition มันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งได้จากเครื่องพวก analyzer ต่างๆเนี่ย มันจะออกเป็น volume เปอร์เซ็นต์ volume อยู่แล้ว ก็สามารถจะเอาเลขพวกนี้ไปใส่หน้า สปีชีส์แต่ละตัวได้เลยนะ อย่างเช่น CO ก็ใส่ 1.1 หน้า CO ได้เลยนะ ก็เขียนทุกอันตามที่เราเห็นบนหน้าจอ จากนั้นเนี่ย ขั้นตอนที่เขาทำก็คือเขาก็จะใช้ ในส่วนของ assume ว่าในฝั่งของ product เนี่ย มันจะต้องมีทั้งหมด 100% ในที่นี้ 100% ก็คือ 100 โมลนั่นเอง นะครับนะ หรือ เขาจะใช้หน่วยเป็นกิโลโมลก็ได้ เพราะว่า จะใช้อันไหนได้หมดนะครับ นะในที่นี้เขาใช้กิโลโมล แต่ถ้าเราทำโจทย์เองจะใช้เป็นโมลก็ไม่ผิดนะ แต่ จะต้องไปนั่ง เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนะว่าทำไมใช้กิโลโมลจะดีกว่า นิดนึงนะครับ เขาก็ assume ว่า 100% เนี่ย มันจะต้องมีที่เหลือต้องเป็น ไนโตรเจนนะเป็น balance gas นะครับ นะเรารู้ว่าเรามีอยู่ 10.4% CO2 มี 1.1 CO แล้วก็มีอื่นๆตามโจทย์นะครับ เพราะฉะนั้นที่เหลือก็ต้องเป็น ไนโตรเจน นะเขาก็เลยเอา 100 มาตั้งตรงนี้ จากนั้นก็จับลบด้วยทุกอย่างที่มีก็คือ เหล่านี้ นะครับ มาจากโจทย์ ก็จะได้ ไนโตรเจนเนี่ยอยู่ใน Product เนี่ย 86.83 กิโลโมล นะ หรือจะตีต่างว่าประมาณ 86.83% นั่นเองก็ว่าได้นะครับ นะ จากนั้นเขาก็เริ่ม มาใช้กระบวนการของ C balance มาหาค่า Y ว่าจะมี จำนวนโมลของเชื้อเพลิงเท่าไหร่นะเพราะขวามือของสมการเนี่ย ก็จะมี C อยู่ใน CO CO2 แล้วก็ตัวมีเทนนะครับ ก็แค่จับทุกอย่างมานับรวมกัน ก็จะได้ว่า ตัว Y เนี่ยเท่ากับ 11.61 ซึ่งก็คือจำนวน โมลของ fuel นั่นเองนะ ในที่นี้เพื่อไม่ให้งงนะผมเขียนว่าตรงนี้เป็นกิโลโมล นั่นเองนั่นแหละ นะ โอเค จากนั้นเขาก็ทำซ้ำนะครับ ถ้าจำได้ เวลาเราคำนวณ combustion เนี่ย นะเราคงเคยได้ยิน CHONS ซึ่งเราก็จะเริ่มทำการคำนวณ จาก C แล้วมา H แล้วมาที่ O แล้วก็มาที่ N แล้วก็มาที่ S นี่คือลำดับของ การคำนวณนะครับนะแล้วก็คำนวณ H เพื่อหา balance ว่า H ทั้งฝั่งซ้ายขวาเนี่ยของสมการมีเท่าไหร่ ในที่นี้ H ฝั่งซ้ายจะอยู่ในเชื้อเพลิง ส่วนฝั่งขวาจะอยู่ใน ตัวน้ำนะและไฮโดรเจนนะครับ และ เชื้อเพลิงของมันเองนะ ซึ่งก็เขาก็ให้เราจับเลขข้างหน้า จะมาใส่สมการนะครับ ก็จะได้ สมดุลของสมการเนี่ยได้ตัวค่า A ออกมาตัว unknown เนี่ยเท่ากับ 22.4 จากนั้นก็มาที่ CH แล้วก็ O นะครับ จากโจทย์เขาเนี่ยเขาใช้ O หรือเราจะใช้ N ก็แล้วแต่นะ เราจะ balance เพื่อหาตัวนี้ครับ เราจะหาตัว ปริมาณโมลของอากาศ ที่ใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ที่เขาใช้ ตรงนี้นะฮะ เขาใช้ O balance นะครับ ก็คือนับจำนวนอะตอมของออกซิเจนทั้งสองฝั่งของสมการ นะ ก็จะได้จำนวนโมลของอากาศเนี่ยเท่ากับ 23.085 นะครับ แต่เพื่อความชัวร์นะครับ เขาบอกว่า this will be used as a check นะ ก็คือเขาจะใช้ค่าเนี่ยในการตรวจสอบว่าที่ทำมาถูกไหม เขาก็คือทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะบรรทัดด้านล่างนี้ โดยการใช้ n balance เช็คนะครับ ปรากฏว่าถ้าใช้ O balance จะได้ 23.085 ถ้าใช้ N balance จะได้ 23.089 ตรงนี้ ซึ่งเขาบอกว่า good enough นะก็คือดีพอแล้วแหละ นะ จากนั้นมาดูในส่วนของ ตัวสำคัญนะครับก็คือหาว่ามี emission เนี่ย specific emission ของแต่ละตัวเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ หลักการที่เขาใช้ในเรื่องนี้ก็คือ เขาใช้หลักการที่ว่า พอเรารู้จำนวนโมลของทุกอย่าง เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราควรต้องทำคือเราควรต้องเขียนสมการนี้ขึ้นมาครับนี่ สมการด้านล่างนี้ นะก็คือ ให้รู้ว่า เรามี fuel เท่าไหร่ นะตัวนี้ fuel นะเราใช้ air ไปเท่าไหร่ แล้วคุณจะได้ product แต่ละตัว เท่าไหร่ นี่คือประเด็น เพราะเราจะเห็นว่า จากสมการนี้นะครับ เราจะเห็นว่า ถ้าเราใช้ เชื้อเพลิงเนี่ย 11.61 โมล มันก็จะได้ CO 1.1 โมล เราจะเห็นว่า อัตราส่วนเนี่ย ออกมาเป็น 11.61 ต่อ 1.1 นะ อันนี้คือ ระหว่างเชื้อเพลิงกับ CO อันนี้แค่ตัวเดียวนะครับ แต่ประเด็นคือ มันเป็นอัตราส่วนของอะไร มันเป็นอัตราส่วนของโมล ซึ่งก็คือ by volume นั่นเอง ซึ่งถามว่าเอามาใช้ได้เลยไหม คำตอบก็คือไม่ เพราะ เราต้องการรู้อะไรที่มันเป็น mass ถามว่ารู้ได้ไงว่าเป็น mass ย้อนกลับมาที่ ตรงนี้ครับ โจทย์เนี่ยมันให้ specific fuel consumption มา อยู่ 250 กรัม นะ ประเด็นก็คือเราจะรู้ได้ไงว่า จุดจุดจุดกรัมของเชื้อเพลิงจะไปเป็น กี่กรัมของCO แล้วกัน ในที่นี้เราก็ต้องมานึกถึงสูตรตัวนี้ ซึ่งก็คือ คุณสมบัติของแก๊ส molecular weight เท่ากับ m ส่วน n นะครับ ในที่นี้ตัว molecular weight mw เนี่ย เขาใช้ตัวนี้ครับ เขาใช้เป็น m ตัวใหญ่ๆ ตัวเดียวนะ แต่บางตำราใช้ mw บางตำราก็ใช้ m อย่างนี้แหละครับ นะ ถ้าเราต้องการรู้ mass นะครับ มวลของมันเนี่ย ก็ต้องกลับสมการก็จะได้ mass เท่ากับ n คูณ mw ก็คือจำนวนโมลคูณกับ molecular weight นะ molecular weight ก็ไปท่อง นะครับ ท่องกัน หรือจะใช้วิธีจำไม่กี่ตัวก็ได้แล้วแต่นะ เรารู้ว่า C เนี่ย 12 H 1 O 16 N 14 แล้วก็ S 32 นะครับ นะ ด้วยวิธีนี้เราก็จะสามารถแปลงให้ มันกลายมาเป็น จาก volume เนี่ย แปลงให้มาเป็น mass ได้ นะซึ่งมันเป็นที่มาทำไม นะครับของ Richard Stone เนี่ยเขาถึงมีตรงนี้ครับ เขาถึงเขียนว่าเป็น N คูณกับ M ตรงนี้แล้วหารนะ ถ้าเรามองดีๆ มันจะกลายเป็น mass ของตัว CO หารด้วย mass ของ fuel นะครับ นะ จากนั้นเขาก็คูณ 250 นะ ความหมายก็คือว่าตัว 250 กรัมเนี่ย ของเชื้อเพลิงเนี่ย มันผลิตพลังงานได้1กิโลวัตต์อาวนะ แต่มันจะเทียบเท่ากับมันจะเกิด CO เท่าไหร่ล่ะ ต่อ 1 กิโลวัตต์อาวเนี่ย นะครับ จากสูตรที่เขาเขียนก็จะได้มวลของ CO เนี่ยเป็น mass ของ CO หารด้วย mass ของ เชื้อเพลิง แล้วเขาก็จับคูณค่า specific fuel consumption เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ค่า SCO นะ specific CO แต่ว่าถ้าเป็น กำลังงานที่ออกมาจากเครื่องยนต์เนี่ย ก็ มักจะนิยมนะเดี๋ยวผมลบเนี่ย ถ้าเป็น ในทางเครื่องยนต์เนี่ยมักจะนิยมเป็นตัว BSCO นะ Brake Specific Carbon Monoxide นะซึ่งเขาก็ทำแบบนี้ซ้ำๆกับสปีชีส์อื่นก็คือ NO CO2 นะครับ แต่ส่วนมากเราจะนิยม หาพวก specific emission กับสิ่งที่เป็นมลพิษ ซึ่งในที่นี้ สิ่งที่เป็นมลพิษนะก็จะมี 1 เลย CO 2 NO แล้วก็ HC แต่ตอนหลังเนี่ย เขาเริ่มนึกถึงนี่ครับ greenhouse gas เริ่มเป็นประเด็นนะว่ามันถือว่าเป็น emission นะเร็วๆนี้ก็อาจจะมีไฮโดรเจนนะครับ ซึ่งไฮโดรเจน อาจจะเป็นเชื้อเพลิงที่ดีแต่ ถ้าออกมาในแบบที่เราไม่ต้องการก็ถือว่าเป็นมลพิษเหมือนกันนะ มาทบทวน นิดหนึ่ง นะหลักการนะครับก็วิธีการผมก็ sum ไว้ให้ละนี่ นะว่าข้อที่ 1 เลยก็คือเขียนสมการเผาไหม้ CHONS แล้วก็ติดตัวแปรทิ้งไว้ในส่วนของ product ก็จะมีทั้งน้ำแล้วก็ไนโตรเจน ส่วนข้อ 2 เนี่ยฝั่งของ reactant ก็คือ จำนวนโมลของเชื้อเพลิงกับอากาศเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันมีตัว unknown อยู่ 4 ตัวนะครับ ถัดมาข้อที่ 3 ก็คือ ให้ใช้ Assume 100%ว่าเนี่ย product นี้ต้อง 100% นะ จะมีแก๊สต่างๆที่โจทย์ให้มา เพราะฉะนั้นที่เหลือก็ต้องเป็นไนโตรเจน นะเราก็จะรู้จำนวนไนโตรเจนได้นะ ทำไมถึงต้องรู้ไนโตรเจน เพื่อที่ใช้ในการหาพวก N balance ซึ่งเราใช้ในการหาจำนวนโมลของอากาศนะครับ นะแล้วก็ข้อที่ 4 หาจำนวนโมลของเชื้อเพลิง ใช้ C balance ถัดมาก็คือหาโมลของน้ำโดยการใช้ H balance นะเพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดมันจะทำให้เราสามารถ balance ตัว O เพื่อไปหาโมลของ air ได้ อันนี้คือวิธีที่ 1 หรือจะหา N ก็ได้วิธีที่ 2 นะครับ ข้อสุดท้ายก็คือมาเขียน mass ratio ของสิ่งที่เราสนใจหารด้วย fuel แล้วก็จับไปคูณกับ specific fuel consumption ที่อยู่ในหน่วยของกรัมต่อกิโลวัตต์อาววิธีนี้นะครับก็จะสามารถแก้ไขปัญหาของความผิดพลาดที่เกิดจากเครื่องมือวัดนะ อันนี้คือประเด็นที่สำคัญเลยก็คือว่า ถ้าเป็น concept ของ การหา brake specific emission เนี่ย เขานิยมอย่างนี้ ก็คือสมมติว่าเขาต้องการรู้ ในส่วนของ BSCO ก็ได้นะครับ เขามักจะมานั่งหาว่า อัตราการไหลของ CO เนี่ยหารด้วยกำลังงานเครื่องยนต์เนี่ย มันเท่าไหร่ ปัญหาคือ อัตราการไหลเชิงมวลของ CO จะรู้ได้อย่างไร ถ้าเรา assume ว่า rho เท่ากับ m ส่วน v นะครับ นะ เราอยากรู้ mass ก็ต้อง rho v dot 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 ผมเขียนไว้อย่างนี้ นะเราก็ต้องรู้ค่า rho ของ CO ณ อุณหภูมินั้นๆ แล้วก็ไปคูณกับ v dot ของ CO นะคำถามคือจะรู้ v dot CO ได้อย่างไร v dot CO ก็อาจจะพอรู้ได้ จากเขาเรียกว่าค่า y dot ของ CO ก็คือค่า mole fraction ของ CO แล้วก็จับไปคูณด้วยอัตราการไหลของ exhaust gas ซึ่งตรงนี้ มันมาจากพวกเครื่อง analyzer นะครับ สมมุติว่าเราใช้ FTIR แล้วกันแม่นมากนะครับ ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ ปัญหาอยู่ที่ตัวนี้ exhaust คือ exhaust เนี่ย มันวัดยากนะครับ ซึ่งเขามักจะ assume ว่า mass ของ exhaust เนี่ย mass conservation เนี่ย คือ mass ของ air บวกกับ mass ของ fuel นะอันนี้ยังไม่รวมกับน้ำมันเครื่องที่มันอาจจะหลุดมานะครับ ซึ่งวิธีการแบบนี้นะโอเค mass ของ fuel เนี่ยเราวัดได้แม่นยำอยู่แล้วนะครับ แต่ mass ของ air เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นความยากที่สุดของการวัดในงานวิจัยยานยนต์นะซึ่งจนปัจจุบันเนี่ยการวัดให้มันแม่นยำก็ยังเป็นสิ่งที่ยากนะครับ เมื่อเทียบกับการวัดเชื้อเพลิงนะเชื้อเพลิงเนี่ยเรามี weight scale แล้วก็จากเวลาเราก็รู้แล้วนะครับ แต่แอร์เนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ มันมี uncertainty สูงนะมาจากอุณหภูมิ มาจากความดันนะครับนะอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่วิธีการคำนวณแบบ Richard Stone เนี่ยก็คือวิธีการนี้นะครับ เป็นวิธีการที่ดีกว่าในการคำนวณ specific emission นะครับ